สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาแนะนำ วิธีการทำ นมสดนะฮะนมสดแต่ว่าวันนี้เพิ่มในเรื่องของกลิ่นผลไม้นะครับ นั่นก็คือนมสดแคนตาลูปนะฮะ วันนี้ผมจะมาในเมนูปั่นนะครับ เครื่องดื่มนี้จะมีพื้นฐานบน นมสดนะครับ แต่เพิ่มเติมก็คือ แคนตาลูปนะฮะที่เพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อให้ได้เมนูนมสดแคนตาลูปปั่น โอเคครับผม ส่วนผสมที่เราใช้นะครับ อันดับแรกเลยเป็น นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ 30 ml นะครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานคาร์เนชั่นวันนี้ผมจะใช้เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันจะมีในเนื้อของแคนตาลูปมาผสมนะครับ ใช้ประมาณเกือบ 40 ml ครับ ประมาณ 40 ml เพราะเป็นเมนูปั่นเนาะ แล้วก็มันมีเนื้อของแคนตาลูปมาเจือจางนะฮะเดี๋ยวความหวานมันจะ drop ลงไปนะครับ แล้วก็ นมสดพาสเจอไรส์นะครับเมจินะครับ 30 ml นะครับ ครับเมนูนี้จะอยู่บนพื้นฐานของนมสดนะครับ อย่างที่ผมได้บอกมาแล้วตอนต้นนะครับ แต่ว่าเรา เพิ่มเติมในเรื่องของ กลิ่นแคนตาลูปนะครับเข้าไปนะครับ ครับตักน้ำแข็งแก้ว 18 ออนซ์นะฮะให้พูนแก้วนะครับ โอเค แล้วก็เทส่วนผสมลงไปนะครับ ตามด้วยเนื้อแคนตาลูปตามชอบเลย อันนี้ผมจะใส่เยอะนิดนึงนะครับ โอเคครับ แล้วก็ปั่น เสร็จเรียบร้อยก็เทลงในแก้วพร้อมเสิร์ฟ นมสดแคนตาลูปปั่นนะครับ ไม่ใช่แคนตาลูปนมสดปั่นนะครับ เพราะว่าเมนูนี้จะอยู่บนพื้นฐานของเมนูนมสดนะฮะ อัตราส่วนของวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานของนมสดนะครับ โอเค เราจะแต่งหน้าด้วยอะไรดี วันนี้ขอแต่งหน้าด้วย ฟองนมดีกว่า เพราะว่าเป็นเมนูนมสดเนาะนะครับ โอเคแล้วก็ ใช้ก้านปั่นฟองนมนะครับปั่นนมเย็น ให้ได้โฟมนมนะครับ ตัวก้านปั่นที่ผมใช้ก็เป็นยี่ห้อโกเด็กนะครับ มี เพื่อนๆสอบถามกันมานะฮะตัวนี้มันจะมีปุ่มปรับระดับด้วยนะครับตัวนี้นะฮะมันจะมีปุ่มปรับระดับความแรงของมอเตอร์นะครับ โอเค เพิ่มความสวยงามนะครับเพื่อนๆอาจจะตกแต่งด้วยแต่งหน้าด้วยนมสดราดอีกทีหนึ่งก็ได้ครับแต่วันนี้ผมขอใช้เป็นฟองนมแล้วกันนะครับ โอเคครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ เราทบทวนกันอีกทีนะสำหรับการพันกระดาษห่อแก้วนะครับ วิธีการพันกระดาษห่อแก้วนะครับ เฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับเฉียงเฉียงอย่างนี้ก่อนนะอย่างนี้เลย แล้วก็ม้วน นะครับมันก็จะเหลือชิ้นด้านบนให้เราดึงลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับส่วนกระดาษห่อแก้วนี้ผมซื้อจากแมคโครนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนมสดแคนตาลูปปั่นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม channel คนทำกินนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถพูดคุยกันได้นะครับที่ ช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆที่เข้าไปคุยใน Facebook Fanpage นะครับ ให้ search ไปที่ @ คนทำกินนะครับก็จะเจอ แฟนเพจคนทำกินนะครับผมสามารถพูดคุยใน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ